เบอร์ห้านะ วันนี้ขอให้เบอร์ห้าได้ที่หนึ่งนะ รอเลยครับ อร่อย สวัสดีอำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ก็วันนี้เราจะพากันมาดูประเพณีอะไรครับคุณนุ้ยครับ
สวัสดีเจ้า
ครับ
ฝนก็ตกไปปล่อยอีกแล้ว วันนี้เป็นวันออกวาวันสุดท้ายนะคะ
ใช่
คือออกพรรษาของชาวของทุกคนเนาะแล้วก็แต่ที่อำเภอแม่สะเรียงเพิ่นจัดเทศกาลออกวาเจ้าวันนี้เป็นวันที่เปิ้นแห่เทียนพันเล่มเจ้า
ครับ อ๋อ
หรือชื่อว่าเตนเหง เตนเหง เตนก็คือเทียน
ครับ
เหงก็คือหนึ่งพันเจ้า
อ๋อ
อันนี้ศึกษามา
โอ้เก็บข้อมูลมาแล้วเนาะ
คร่าวๆแล้ว
ก็
บรรยากาศงานเปิ้นประดับประดาด้วยโกมงามงามนี่เจ้า
ครับ แขวนโคมสวยงามเนาะ
เจ้าถนนเส้นนี้ก็เป็นเส้นที่จะไปอำเภอไปเทศบาลเปิ้นมีขบวนวันนี้นะเจ้าแห่เตียน
ครับ
แห่เตนเหง ข้างหน้านู่นบอกว่าทันหรือเปล่านะ
อ่า ลองไปดูเนาะ
เหมือนมีรถข้างหน้านะเจ้า
ครับ
ไปฝนตกน้อยกว่าที่แม่ฮ่องสอนเนาะ
จัดไป ใช่
ก็ยังชั่วหน่อย
เราก็โดนฝนกระหน่ำที่แม่ฮ่องสอน มาแม่สะเรียงก็ยังโดนฝนแต่ว่าตกน้อยนะครับเนาะ
เจ้า
ครับ
เจ้า ที่นี่มันจะมีประเพณีคล้ายๆกันเนาะ
อ่า
ที่ต่างกันที่เฮาหันที่นี่มันจะมีซุ้มหน้าบ้านที่เพิ่มเติมมาคือต้นกล้วยนะคะ แล้วก็โคมหูกระต่ายเนาะ
ครับ อืม
ที่เพิ่มเติมจาก
ครับ อ่ะ
จองพารานะเจ้า
เดี๋ยวเราจะมาเก็บบรรยากาศภายในงานให้ได้รับชมนะว่ามีประเพณีมีกิจกรรมอะไรบ้างเนาะ
เจ้านี่ทันอยู่ขบวนอยู่ข้างหน้า
ครับ อ๋อ มีขบวนด้วยนะ ไป
ค่ะ
วันนี้ขอภาวนาฝนอย่าตกหนักเหมือนที่ อ่า แม่ฮ่องสอนแล้วกันนะ <laughs> ครับ
แล้วก็ที่นี่กับจังหวัดแม่ฮ่องสอนเจ้า Beerทริปแต่เป็นโซนอำเภอรอบนอกอำเภอแม่สะเรียงเนาะ
ครับ
แล้วก็วันนี้น้องจินนี่ประกวด
อ๋อ
ธิดาเนาะ
จัดไป
ธิดาออกธิดาออกหว่า
ครับ
เวทีจะอยู่ตรงสถานีตำรวจ
ครับ
อำเภอแม่สะเรียงเจ้าไปเชียร์กันเนาะ
ไป ทางขบวนเนี่ยเนาะ ขบวนอยู่ข้างหน้านู่นนะครับ ไป เดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศให้รับชมนะครับ
สังเกตซุ้มที่นี่มันจะมีต้นกล้วยนะเจ้ามีโกมเนาะ
ครับ
ความหมายของเปิ้นมีเดี๋ยวเองจะอธิบายเป็นเสียงเนาะ
ทันขบวนเนี่ยนะครับ โอ้โห โอ้ นี่นี่ทันอยู่ทันอยู่
โกม
ว้าว
โคม
ครับ
โคมยักษ์
ครับ อ๋อ นี่ไง นี่คือไม้เกี้ยนะ ครับ
ที่แม่เสรียง ซึ่งเป็นต้นน้ำบุญใหญ่และการันตีว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
ปากกยอ ชาวไทยใหญ่เนาะ
ขบวนรถแห่ที่แม่เสรียง มีการจัดตกแต่งที่อย่างสวยงาม
โอ้ทันอยู่นะครับ
มีการจัดตกแต่งด้วยโคมไฟสวยงามโคมไฟของแม่เสรียง ด้วย การออกฤดูฝนเป็นงานประเพณีออกพรรษา ตามความเชื่อของชาวอำเภอแม่สะเรียงโดยงานประเพณีออกหว่าหรือออกพรรษาของอำเภอแม่สะเรียงชาวอำเภอแม่สะเรียงที่อยู่จะเดินทางกลับภูมิลำเนาเพื่อร่วมกันทำบุญประเพณีออกหว่าครอบครัว กิจกรรมของประเพณีออกหว่าจะจัดทำถึงห้าวัน ตามพุทธประวัติองค์สมเด็จโคหูกระต่าย ตกแต่งดอกไม้ต้นกล้วยต้นอ้อยช่อตุง ประทับโคมไฟ
อ่าสังเกตข้างนี้จะมีตัวโตด้วยนะครับ
ซุ้มประตูบ้าน เป็นรูปปราสาทอย่างสวยงามเป็นเสมือนการต้อนรับสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
โตนะ สวยงาม
ที่จะเสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ นอกจากนี้ในงานประเพณีออกหว่าหรือออกพรรษาจะมีพิธีการทำบุญตักบาตรซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญของชาวอำเภอแม่สะเรียง มีการตักบาตรที่ถือว่าช้าที่สุดในประเทศไทย โดยจะมีการตักบาตรพระสงฆ์หน้าบ้านของตนเองในตอนเช้าตรู่ตลอดทั้งสามวัน มีการตักบาตรอาหารสดในวันแรกของชาวอำเภอแม่สะเรียงเชื่อว่าการตักบาตรในช่วงเช้าตรู่
โอ้ทางข้างบนนี่นะ
สวยสดงดงาม
ที่หน้าบ้านของตนเอง
ใช่
อันนี้เป็น
จะเป็นสิริมงคลต่อบ้านที่อยู่อาศัย
กะลา
และเป็นสิริมงคลแก่คนในครอบครัว
ก็จะพูดเกี่ยวกับประวัติงานออกพรรษาที่นี่แต่เจ้า
นอกจากเทศกาลออกหว่าออกพรรษายังมีกิจกรรมแห่เทียนเหง
แห่ตีนหิง
ในวันแรมหนึ่งถึงสิบสี่ค่ำเดือนสิบเอ็ดกระต่ายหรือโคมกระบอกตุง และตุงจอกหมากเมงของก้อม โรยดอกไม้ เหมือนชาหรือผู้สูงอายุจำนวนหนึ่งคน และต้นเดียวที่มี
บรรยากาศถือว่าคึกคักนะครับ
ประตูบ้าน
นี่เป็นขันดอกนะ
ครับขันดอกไอ้ออกพรรษานะครับ
ขันดอกออกพรรษา
อ๋อ
ครับ
ครับ
เอฟซี เราด้วย
ครับ
อ๋อ
เจ้
ครับขอบคุณ
ครับ
า
ครับสวัสดีครับไหน
ก็คนส่วนใหญ่นี่ไอ้ดั้งเดิมนี่คือจะไอ้แบบนี้ประมาณคนคนไทยใหญ่ประมาณสักหกสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อก่อนนะของแม่สะเรียงน่ะ
เจ้า
ออกพรรษานี่การตกแต่งนี่ก็คือเหมือนกับ ของไทยใหญ่ดั้งเดิมเลยครับ
แม่นค่ะ
ดูจากวัดวาอารามนี่คือคนไทยใหญ่นักกว่าคนเมืองนะเมื่อก่อน
อ๋อ การแสดง โตแล้วก็มีเอ่อรำนกชิงกรา โอ้ สวยงามเนาะ <laughs> เราก็อาจจะพลาดที่อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนาะก็เลยมา สัมผัสที่งานอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนแทนนะครับ ครับ อ่ะตอนนี้น้องฝนก็เริ่มโปรยปลายมาบ้างแล้ว ครับ
เป็นที่ที่ส่งในเวลา นะ โยม เดินทางโลก นำเดินขึ้นมาบนยอดเจดีย์ที่หกคู่ มา ท่านก็เป็น เป็นต้น ท่านโสโต ที่ดูว่ามันโตโตหรือเปล่า การโต การเห็นก็ที่ก็ดี ก็จะว่าคนนั้นเป็นไปตาม ไปทุกที่ ทุกที่ ทุกที่
ตอนนี้เราก็เก็บบรรยากาศให้รับชมแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมบรรยากาศภายในงานนะ
เจ้าจะมีเวทีอยู่ข้างในค่ะ
ป่ะ
จะพาจะเจอน้องจินนี่หรือเปล่าตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องเล่นชิงช้าสวรรค์เนาะ
ครับ โอ้ข้างในคึกคักมากครับเป็นการจัดงานที่ค่อนข้างจะยิ่งใหญ่นะครับ โอ้โห จะได้เจอน้องจินี่ไหมเนาะดูอีกที ตรงนี้สวยนะ อันนี้คือเวทีประกวดนางงามใช่ไหม ค่ำคืนนี้น่าจะได้เห็นนะครับ
T T A C เช็คทดทดสอบเช็คเช็คที่ทดสอบสามสี่สามสี่
เจอน้องจีนี่แล้วนะ โอ้งามมากเลยครับ เบอร์ห้านะวันนี้ขอให้เบอร์ห้าได้ที่หนึ่งนะ <laughs> ครับ โอเค
ใช่
ขึ้นกี่โมง
วันนี้เปลี่ยนจากสาวลีซูเป็นสาวไทยใหญ่
อ๋อโอเคครับ งามมากเลยวันนี้ก็เอาใจช่วยน้องจี้คืนนี้นะครับโอ้โห
ไปมาโซนของกินรอเวลา
ครับ
นางงามขึ้นเวที
ช่วงตอนรอประกวดเราก็มาดู
ของกิน
ของกินข้างนอกงานเนี่ยนะครับ หลากหลาย
ถนนคนเดินก็จะเบียดเบียดกันหน่อย
ครับ ไปเลย โอ้โหคึกคักมากเลย ของขายไส้กรอกอีสานนะครับ
อันนี้อาละวาเบงโมง
ครับ อาละวานะครับ แล้วนะครับ ปลาหมึกนะ
ในน้อย
กินอะไรดีคุณเอี้ยง
เดี๋ยวเลงไว้หลายอย่างเลยค่ะ
เดินดูก่อนเนาะครับ
กินอะไรเปรี้ยวๆเผ็ดๆโอ้นี่ก็ของหวาน
ครับ เดินไปมาเมื่อกี้ก็ท้องเริ่มลงละเราเดินตามขบวนมานะครับ
หิวแล้วนี่
นี่
มะกอกกระทะร้อนๆเลยเนาะ
มะกอก
ทอดๆนิดหน่อยแต่ได้เจ้า
สามสิบค่ะ
สามสิบบาท
สามสิบบาทอะคุณเลี้ยงจัดเลยนะครับ
จัดมันอร่อยนะกินเล่นเพลินๆ
ครับ เนี่ย ครับ
ก่อน
สามสิบบาทอะอุดหนุนแล้วมีมันนึ่งมัน
มันนึ่ง
ครับ
โอ้ได้เยอะนะนี่ จ้าอันนี้ลูกเนียงลูก
เม็ดไม้แดง
เม็ดมะเฮง
ไม้แดง
ไม้แดงอู้หากินยากนะ
ครับ อ่ะใครดีใครดีนะครับมาเดินดูก่อน
น่ากิน
ครับผมรางวัลแรกนะครับเป็นรางวัล
กุ้ยช่ายนะครับ
ตัวนะครับรางวัลช้างจำนวนสี่รางวัลนะครับเป็นชุดนอนผ้าห่มนะครับมูลค่าสามร้อยบาทครับโดยมีผู้สนับสนุนรางวัลดังนี้นะครับหนึ่งคุณทวีนะครับหวาน
ครับ
ยำขนมจีนปลาทู
เทียม
ปลาทูเจ้าหมูยอเจ้าน้ำปลาร้า
เนาะ ครับหอมเลยอ่ะ
สักถ้วยบ่เจ้า
อ่าเนื้อหนึ่งก็ได้
เอ็นเนื้อหนึ่งเอ็นหมู
เอ็นเนื้อหนึ่งเอ็นหมูด้วยป่ะครับเอ็นหมูหนึ่งอย่างละหนึ่งน้ำจิ้มเผ็ดได้เนาะพี่
ค่ะ
ครับได้ครับ
ครับ ถ่ายไปทานไปพี่อร่อย
<laughs>
ถ้าไม่ทานเลยมันจะไม่รู้ว่า
จ้า
มันอร่อยขอบคุณครับ
ร้อน
ครับ
ลูกชิ้นปิ้งไหมคะไม้ละสิบบาทเลยนะคะห้าบาทสิบบาทเลยค่ะ
ๆฝั่งนี้ก็ผัดไทย พี่ได้ยัง เดี๋ยวเราจะไปกิน
เดี๋ยวจอติดขัดนิดนึง
กลางร่มกินตรงเก้าอี้เนาะเชียร์จินนี่นะ
ครับ ของขายก็หลายอย่าง โอ้เมื่อกี้โชคดีเราทันเดินขบวนนะครับ
โดนัท ยาวเนาะ ไปนู่นของกินหลากหลายของหวานนะของ
ครับ
ยาจาอะไร มีฟางไก่ตรงนี้ ของกินเดินไปเรื่อยๆ
ไป หนึ่งลูกเล็กสิบห้าลูกใหญ่ ยี่สิบ ลูกชิ้น
ไข่ปิ้งก็มี ส่วนมากเป็นลูกชิ้นเนาะ
ไข่ปิ้งทรงเครื่อง
หมึกย่างนี่ไข่ปิ้งนี่ขนม
ถังแตก
ถังแตก
ครับ
ของกินโน่พี่เบียร์ดูมุมสูงหน่อย
โอ้โหดู คนเยอะมากเลยครับ
โอ้ยส้มตำ กินตำส้มอ่ะ
ช่วงนี้วันนี้ฝนยังแค่ปรอยๆนะครับไม่ตกหนักมาก
มาอีกแล้ว
ครับโอ้นุ่น
นกหันมาอีกแล้ว
นกกระทาหัน
สวัสดีคร
กระทาหันคัรับ
บ
หันร้อนร้อนร้อน
ครับ
ร้อนๆเลยครับ
ครับ นกกระทาหัน
กรอกแดงทอด
จ๋าแวะดูก่อนนะคะ ลูกชิ้นปิ้งหม้อไฟร้อนๆเลยนะคะลูกชิ้นปลาระเบิดก็มีนะคะ
ไส้กรอกแดงทอด
ครับ
สิบบาททุกไม้เลยจ้า
ยำ
โอ้โห
ยำ ยำทะเล
ครับผมขายเยอะเนี่ย
เออสวัสดีเจ้า
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
น้าพี่ขังแค่นี้อยู่ขอบคุณเจ้า
ครับ
ไปนั่ง
อ่ะ
กลางร่มอยู่หน้าเวทีเชียร์ที่นี่นะฝั่งนี้ฝั่งนี้ร่ม
ครับ
โอเค ฝั่งนี้ร่มหน่อย มะม่วง ส้มปากส้มปาก ไก่ย่างก็มี
ครับ
ร้อนๆเลยจ้า งานแบบนี้ต้องคู่กับบ้าบินขนม
ถังแตก
ลูกชิ้นเนาะที่ขายเยอะนะปลาหมึกย่าง
ส่วนใหญ่เห็นลูกชิ้นนี่เยอะมากเลยครับ
เจ้า อันนี้ไว้อันนี้ไว้เลิกบุ๊ก เอาน้ำ น้ำเปล่าสักขวดนะ
ครับ
เหมือนงานฤดูหนาวเลยนะ เป็นไก่ไหม เดี๋ยวจะวน
คนข้างในนี่คึกคักกันเนี่ย
น่าจะเป็นของ ผลมาแล้ว ตักไข่
เสี่ยงโชคไหม <laughs> ครับ
ลุ้นโชค
อ่ะข้างในก็มี เสี่ยงโชคกันนะ ครับ ปลาลูกโป่ง
ลูกละสามสิบบาทบัตรให้สองลูกลดให้ยี่สิบบาท ลดให้ยี่สิบบาท
อร่อยไหม
ข้างในได้
อ่ะแวะอุดหนุนขนมจีนนะครับ คนนี้อยากกินน้ำเงี้ยวไปที่อยากกินน้ำยาจัดไป ป่ะนั่งกิน
เติมพลังก่อน
ครับ โอ้โห
นั่งตรงนี้แหละจ้า
<laughs> ครับ
อ่า
อ่ะไปเติมพลัง น้ำเงี้ยวกับน้ำยาเนาะ
ต้องจะได้มีน้ำยาอันนี้
<laughs>
เสียดายเนาะฝนตกอ่ะ
ครับ ใช่
หน้าเวทีก็นั่งฟังเพลงเนาะ เชียร์นางงามไปค่ะ
เดี๋ยวลุ้นอีกทีหนึ่งว่าน้องฝนจะยังไงนะ ตอนนี้ยังไม่มีท่าว่าจะหยุด
รู้สึกว่าแรงขึ้นแต่เราโชคดีที่มาทันขบวนเนาะ
ใช่ ครับ ได้เห็นขบวนแล้วก็มาดูของขาย แล้วก็เจอน้องจินนี่แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวให้น้องจินนี่เตรียม
เพราะว่า ทำภารกิจ
ใช่
นางงามก่อนเป็นได้ทุกอย่างนะที่นี่อ่ะ
ใช่ สุดยอด
ลุยป่าก็ได้นางงามก็ได้ทำอาหารก็เก่ง
ครับ อ่ะ กิน อือหือ
อร่อยมาก
ครับ
กับบรรยากาศฝนตกร้อนๆ
ฝนตกร้อนๆยังไงงงครับ
ของร้อนๆบรรยากาศฝนตก
อ๋อ ครับ คนนี้ยังพูดกลับไปกลับมานะ งง
หิว กินน้ำยาเบียร์
ครับ
มีลูกชิ้นนะขอลูกชิ้นแล้วเนอะ
ครับ เป็นไงบ้าง อร่อย ครับ
ร้อนๆ
ครับ
เผ็ดด้วย มายำขนมจีน
ครับ
นัวผงชูรส แซ่บ อืม ชิ้นทอด
อ่ะ
หมดมาแล้วอ่ะ
วนมาเรื่อยๆเลย <laughs> นางงามจะประกวดยังไงเนี่ย
อร่อย ตอนนี้คณะนางงาม น่าจะรอฝนเนาะ
ครับ
เราก็น่าจะ move on ไปที่อื่นก่อนละค่ะ
ครับ
พรุ่งนี้ก็เดี๋ยวโทรหาจินนี่เนาะ
ว่าได้ที่เท่าไหร่นะ
ว่าเป็นยังไงบ้าง
ใช่
เดี๋ยวถ้ากลางคืนฝนหยุดเราก็จะแวะมาใหม่นะ
ครับ
เจ้านี่ก็จากไปด้วยโคมสวยๆเลย
อ่ะ ใช่แล้วก็เป็น
เย็นชุ่มฉ่ำ
บรรยากาศการเดินขบวนแล้วก็บรรยากาศภายในงานของกินต่างๆมากมายเนาะ
แม่ เจ้า
ที่นี่อำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ครับนี่ก็ ของซื้อของขายแล้วก็ข้างหน้านู่นเป็นชิงช้าสวรรค์นะครับ แต่ว่าน้องฝนไม่เป็นใจนะตกเรื่อยๆเลย โอ้โหเป็นไง
อารมณ์เหมือนวันนั้นเลยนะ
อารมณ์เหมือนที่อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนเนาะ
แต่อันนี้เป็นนางงามที่โดนฝนขบวนนี่เรียบร้อยไปแล้ว
ใช่ ใช่ เสียดายมากเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยสอบถามน้องชินี่
ค่ะเดี๋ยวถ้าฝนหยุดอาจจะแวะมาเนาะ
<laughs> ครับ ครับโอ้โหเสียดายมาก